รถ SUV ที่แข็งแรงและสมรรถนะที่ดีที่สุดในโลกคันนี้เลยค่ะ Subaru XV ปี สองพันสิบหก เครื่อง สองจุดศูนย์ นะคะ วันนี้ราคาพิเศษมากๆ สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ มาดูความพิเศษของคันนี้นะคะ เขาจะมีไฟมาให้ถึง สาม จุดเลยทีเดียวนะคะ ข้างหน้านะคะ ไฟของเขาเลยจะเป็นไฟฮาโลเจนนะคะ ตัดลงมาข้างล่างตรงนี้จะเป็นไฟตัดหมอกเนาะ แล้วก็ตัดมาข้างล่างตรงนี้เลยนะคะ จะเป็นไฟ daytime นะคะ มันจะเปิดไว้ตลอดเวลานะคะ กระจังหน้าของเขาเนี่ยจะเป็นตัดออกมาแบบนี้เหมือนลมเข้าลมออกเลยนะคะ ตรงนี้เนาะ คันนี้นะคะเป็นขอบ สิบเจ็ด นะคะ เป็น สองสองห้าทับห้าห้า แซด อาร์ สิบเจ็ด นะคะ คันนี้ยางยังใหม่ๆอยู่เลยนะคะ ลูกค้า คันนี้ยางปี ยี่สิบสอง เลยนะคะ ดอกยางยังแน่นๆนะคะ ด้านข้างเขานะคะอ่าไฟเลี้ยวนะคะ อยู่กับขอบกระจกตรงนี้เลยนะคะ ทุกคน ตรงนี้นะคะ ใครที่ชอบนะคะ ไปกางเต็นท์เนาะ สามารถเอาเต็นท์วางตรงนี้ได้เลยนะคะ ไม่ต้องห่วงหรือใครอยากแบกจักรยานขึ้นไปนะคะ วางตรงนี้ได้เลยนะคะ Subaru เพียบพร้อมเลยจริงๆนะคะ ในส่วนของด้านหลังนะคะ คันนี้นะคะมีสปอยเลอร์มาให้เรียบร้อยนะคะ ตรงนี้ คันนี้บอกเลยว่าขับ สี่ นะคะ ไม่ไม่สามารถปรับขับ สอง ได้นะคะ ลูกค้ามาพร้อมกับเซ็นเซอร์ สอง จุดนะอ่าตกแต่งได้สวยงามมากๆนะคะ Subaru คันนี้ เปิดมาปุ๊บมีพรมสวยงามเลยนะคะ คันนี้บอกเลยว่ายางอะไหล่แน่นๆนะคะ คันนี้โอ้โห ชุดเปลี่ยนยางเป๊ะมากนะคะ คันนี้ ตรงข้างนี้นะคะ ปรับได้ สี่สิบ เลยนะ ลูกค้าทุกคน ตรงนี้นะคะ ปรับได้ หกสิบ เลย ลูกค้าคนไหนนะคะ ที่มาสองคนอยากขนของบอกเลยว่าคันนี้ตอบโจทย์มากๆ เดี๋ยวแซนจะพาไปดูด้านในกันเลยดีกว่านะคะ ว่ามีความพิเศษยังไงบ้าง เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ อ่ะมาดูด้านในกันเลยดีกว่าค่ะ อยากแนะนำเลยคันนี้นะคะ พวงมาลัยนะคะ เป็นพวงมาลัย multi เนาะ มี cruise control นะคะ ตรงนี้ แล้วก็คนไหนนะคะที่ชอบเล่นเกียร์เนี่ยไม่ต้องห่วงเลยคันนี้เลยมี paddle shift ด้วย ว้าว ขับสนุกกันมากๆเลยนะคะคันนี้ Subaru คันนี้นะคะ เครื่องเสียงเนี่ยเปลี่ยนเป็น Kenwood มาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ลูกค้าทุกคนสามารถเชื่อมฟังได้ปกติเลยเนาะ เกียร์นะคะ เป็นเกียร์ออโต้นะคะ ขับสี่นะคะ คันคันนี้ขับสี่นะคะ ข้างในเขาเนี่ยกว้างมาก แซนชอบสุดเลยก็คือพวงมาลัยนะคะนำเสนอมากๆ ลูกค้าที่ชอบสายลุยสายฮาสายแบบ hardcore ต้องคันนี้เลยนะคะ บอกได้เลยว่าสวยมากๆ ดีมากๆ ตอบโจทย์สุดๆนะคะ ภายในเขาเนี่ยเป็นตัวดำดำเดิมดำโรงงานเลยนะคะคันนี้ใหม่มากๆนะคะ ลูกค้าสังเกตรถเนาะพวงมาลัยยังไม่ค่อยจะมีรอยอะไรนะคะ ลูกค้าคันนี้ใช้ถนอมมากต่อให้จะเป็นรถปีเก่านะคะ แต่ภายในยังใหม่มากๆเลย เป็นเบาะหนังนะคะ สีดำมาพร้อมกับพรมนะคะเขาปูพรมมาให้เรียบร้อย ลูกค้าซื้อคันนี้เท่ากับว่าตอบโจทย์มากๆนะคะ อันนี้ก็จะเป็นช่องใส่ของเนาะเดี๋ยวแซนจะพาไปดูด้านหลังกันเลยดีกว่าว่าดียังไงนะคะ โอ้โห ข้างหลังนี่นะคะ บอกได้เลยว่า Subaru คันนี้นะคะ มีถึงความสปอร์ตเนาะทุกคนสปอร์ตมากๆเป็นสีดำก็สปอร์ตอยู่แล้วนะคะดุดันนะคะคันนี้เนาะโอ้โหเอาออกมาวางตรงนี้ได้เลยนะคะวางแก้วน้ำวางอะไรสบายเลยนะคะ headroom เราเนี่ยไม่ติดหลังคาแน่นอนนะคะทุกคนข้างหลังเขาเนี่ยถือว่าตอบโจทย์มากๆเนาะใครที่สามารถไปแบบแฟนกันอะไรอย่างเงี้ยเนาะไปทริปเที่ยวทริปกางเต็นท์คันนี้ตอบโจทย์มากอ่ะปรับลงให้ดูอีกที อ่าเผื่ออยากใส่ของนะคะอยากวางแบบนี้ลูกค้าคนไหนนะคะสนใจ เอส ยู วี ที่มีความแข็งแรงคือคันนี้เลยนะคะแนะนำมากๆลูกค้าท่านไหนนะคะสนใจออกรถวันนี้กับแซนนะคะโปรโมชั่นเอาไปเลยค่ะขับฟรีสามเดือนไปเลยนะคะลูกค้าออกรถศูนย์บาทนะคะเครดิตดีออกรถศูนย์บาทไปเลยนะคะใครสนใจติดต่อแซนมาได้เลยนะคะศูนย์ หก สอง เจ็ด แปด เจ็ด แปด เจ็ด เจ็ด เจ็ดหรือจะโทรเข้า Kitsadagoodcar ได้เลยค่ะศูนย์ แปด สาม สอง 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 ศูนย์ สามนะคะลูกค้าท่านไหนสนใจทักมาได้เลยนะคะขับฟรีไปเลยค่ะสามเดือน